โอเคครับกราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ IVIP 9แล้วทุกคนวันนี้ทุน 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อ free spin ในค่ายแพ็กพิติเพย์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เลือกเป็นเกม นี่ Gem Bonanza นะเห็นมีซื้อ free spin ด้วยลองดูแล้วกันทุกคนไปครับมาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเกมนี้ยังไม่เคยซื้อเลยนะครับผมเห็นคนอื่นเขาซื้อกันแล้วนะครับลองดูว่ามันใช่ถูกเกมหรือเปล่าอ่ะถูกเกมไหมล่ะทุกคนนะครับ มีทุนมาที่ 5,000 บาทเดี๋ยวเราจะซื้อในราคา 1,200 ไปก่อนนะครับผมเหมือนเดิม 1,200 นี่แหละอ่ะผมยังไม่รู้แนวเกมเป็นยังไงนะน่าจะเป็นแนวไหลนี่แหละทุกคน รอบแรกก็เหรอ หรือว่ายังวะ Y Gem 30 บาทคล้ายๆ Fruit Party นะ มีคูณ2เพิ่มด้วย Go Fever ได้อะไรเอ่ย Nuclear อะไรอ่ะ <laughs> มีฟีเจอร์พิเศษให้มาที่ 1 2 3 5 ฟีเจอร์ทุกคน ทั้งหมดฟีเจอร์พิเศษคือไม่ได้เลยเหรอ อันนี้คือแบบเข้ารอบแล้วใช่ไหม อ่ะ อันนี้เป็น Y Gem มันยังคูณ2อยู่เลย มันจะเพิ่มคูณอีกปะ Skulls ตัวใหญ่ โอเค อะไรอีกเนี่ย ฟีเจอร์จะหมดแล้ว Colossal Symbol ตัวใหญ่ อ่ะ 90 บาท <laughs> โอ้โห โคตรน้อยเลย อันนี้คือฟีเจอร์ใหญ่เหรอ มันให้เป็นอย่างนี้เหรอ ไหลรัวๆอย่างนี้เลยเหรอ สุดท้าย Lucky Wise คือ โคตรน้อย ไม่ได้อะไร เอาให้มันเต็มหลอดมีหลอดอะไรด้วย แต่ว่าไม่ทันแล้วได้199 บาท แค่นี้เองเหรอ ใส่ดิ 1,200 มันมีแค่นี้เองใช่ไหม อย่างเงี้ยแล้วก็คือจบเลยอย่างนี้เหรอ เก็บสัญลักษณ์เข้าไป Colossal Symbol ตัวใหญ่มาก่อนเลย 45 บาท มีตัวเรืองแสงอะไรด้วย อ๋อ เป็นตัวเก็บฟีเจอร์ทุกคน ถ้ามันโดนตัวเรืองแสงนะครับ มันจะได้ฟีเจอร์เข้าไปตรงนู้นนะครับ อ่ะ คูณ2 Go Fever Level Up อ๋อ หลอดคือ Level Up เหรอ Nuclear ได้อยู่ อ๋อ มีหลอดตรงนี้น่าจะเป็นเลเวลนี่แหละทุกคน มันถ้าเวลเพิ่มมันก็จะได้คูณเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน มันต้องไหลเยอะมากๆเลยทุกคน Skulls ชึบโอได้อยู่ ปึ๊บโอ้โห แต่หลอดเพิ่มทีละแค่นี้เองทุกคน ขนาดได้แบบเยอะๆนะ หลอดเพิ่มแบบน้อยมาก Colossal Symbol อีกแล้ว ตัวใหญ่ 90 บาท อ่ะ สุดท้าย Lucky Wise ได้ไว้เยอะ โอเค โอ้ไม่เต็มทุกคน ไม่ได้เลเวล3เนี่ย โดนไปอีกแล้ว ได้มา 396 บาทเอง งั้นผมซื้อราคา 2,000 สักทีหนึ่งไป เป็นยังไง ไม่เห็นได้เลยหรือวะ <laughs> เกมนี้ อ้าว มาถึง level up เลย อะไรครับเนี่ย Go Fever นิวเคลียร์อีกแล้ว นิวเคลียร์นี่ไม่ดีนะ ผมรู้สึกว่านิวเคลียร์นี่ไม่ดีเลยนะทุกคน มี feature ออก2ทีแล้ว Wild Gem อุ้ยเยอะอยู่ทุกคนปึ๊บแต่ว่ามันไม่กี่ร้อยบาทเองอะ เราซื้อมา 2,000 เลยนะได้แบบน้อยมาก ฟีเจอร์จะหมดแล้วด้วย Colossal Symbol ตัวใหญ่300 บาทแค่นี้เองอะ ซื้อมาที่ 2,000 ได้มาที่500 บาทเองทุกคน Lucky Y ปึ๊บ ไม่เยอะไม่เต็มด้วย เต็มเถอะขอร้อง ไม่เต็มด้วยทุกคนได้มา716 บาทซื้อไป 2,000 เกมบ้าเกมบอลอะไรวะเนี่ย หมุนธรรมดาดิมันจะเข้าฟีเจอร์ยังไงวะเนี่ย เหลืออยู่ 1,900 ทุกคนมา 5,000 บาทอ่ะฟีเจอร์นิวเคลียร์ไม่ดีเลยอันนี้ไม่ดีเลย อ่ะไม่ได้อะไร หมุนไปยาวๆเหลืออยู่ 1,800 เนี่ยผมซื้อ 1,200 ได้ทีหนึ่งสุดท้ายทุกคนเพิ่งผ่านมา4 นาทีเองอะ โดนไวมากทุกคนเกมอะไรไม่รู้ โดนแดกไวเกิน ไม่ได้จริงๆเหลือ 1,740 บาท ไม่ได้จริงๆอ่ะซื้อแม่ง 1,200 จบๆไปทุกคนมันไม่คงไม่เข้าฟีเจอร์ง่ายๆอย่างนี้หรอก นับหมุนธรรมดาคงไม่ได้ฟีเจอร์ทุกคน Lucky Wise ปึ๊บไม่ได้ ได้มาแล้ว22 บาทโอ้ยกด bet กดธรรมดาดีกว่าผมว่านะ อ่ะซื้อมาที่ 1,200 ทุกคน ทำไมมันยังไม่ขึ้นคำว่า Go Fever แสดงว่ายังไม่เข้าฟีเจอร์โอเค นี่คือเข้าแล้วทุกคนมันจะใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่เนี่ย5 อัน เนี่ยแค่นี้เองนิวเคลียร์มันโคตรกากเลยทุกคน Y Gem 100 กว่าบาทเองอะ ตรงนี้ตัว120 บาทเพิ่มเยอะไหมนิดเดียวเองนะขนาดมันมาเยอะยังเพิ่มนิดเดียวเองทุกคน แต่มันไหลดีไว้รอบนี้น่าจะได้อีกเลเวลหนึ่งมั้ง สโคเลส ชึบได้อยู่ อ่ะ จะเต็มอยู่แล้วแต่ว่าฟีเจอร์จะหมดก่อนหรือเปล่าใน Colossal Symbol ตัวใหญ่36 บาท สุดท้ายแม่งไม่เต็ม เต็มเถอะโอ้ยไวโอ้โหไวมาตรงนี้3 อันแม่งไม่เต็มจริง ได้360เกมอะไรวะเนี่ย600 บาทสุดท้ายแล้วอะ หมดตูดก่อนวะเนี่ยทุกคน ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย มันต้องให้เต็มหลอดอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าวะมันไม่ยอมเต็มให้ผมสักทีอ่ะมันน่าจะยากมากอะทุกคน และไอ้ฟีเจอร์นี้โคตรกากไอ้นิวเคลียร์เนี่ย เหมือนเอามาทำไมก็ไม่รู้ อ่ะวายเยอะ แต่มันเหลือวายอยู่นะน่าจะได้ใช้หรือเปล่า ซื้อมาที่600รอบนี้สโคลัสเหมือนเดิม กากจัด หรือหลอดแม่งเพิ่มแบบโคตรกระจิกกระจ้อยเลยทุกคนโคตรน้อยอ่ะ มาถึงอันที่จะลองสุดท้ายแล้วอะ ไม่ได้ซื้ออีกทีแน่เลย อ่ะ Lucky Y บึบ เพิ่มแค่นี้เองทุกคนไม่เยอะนะ น้อยมาก โอเคได้มาที่96 บาทเหลืออยู่508 บาท ผมกดธรรมดาเนี่ยอ่ะไปได้20 <coughs> ดูนี่จะเข้าฟีเจอร์ยังไง อันนี้นิวเคลียร์กาก ผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงทุกคน มันยังไม่ได้เห็นอันเลเวล2สักทีนะครับผม อันนี้ได้ feature อีก มันต้องเก็บให้เต็ม5อันหรือเปล่าวะ Y Gem ปึ๊บ อันนี้ได้อยู่122 บาทเลยนะ เต็มหลอดไปเลยลูก ได้ feature หนึ่ง Lucky Y อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีนะทุกคน จะเต็มแล้วอะ เข้า feature ว่าถ้าเต็ม แต่แม่งไม่เต็ม เหลือ20เนี่ยเรื่อยๆเหลืออยู่571 บาททุกคน ถ้าเข้า feature ก็ได้ 2,000 บาทนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าก็เท่านั้นนะทุกคน <laughs> เหมือนเล่นเกมแนวไหลธรรมดานะครับผม เหลือ500 บาท โหแม่งไหลฟรีเยอะมาก รู้แล้วทำไม feature กูไม่ได้เงินนะทุกคน ไหลฟรีเก่งอย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ2 บาทโอ้โหแม่งจ่ายถูกมากด้วยทุกคนต้องแบบคูณเยอะๆมันได้เงินกันยังไงวะเกมนี้ เหลืออยู่518 บาทตอนนี้ผ่านมา7 นาทีแล้วทุกคน Colossal Symbol เหมือนเดิม ตัวใหญ่ไม่ได้อะไรเลย ได้1 feature จึ๊บคือ Scoles สามเหลี่ยม ถูกมากน้อยมากด้วยเหลืออยู่521 บาททุกคนมันก็อยู่เท่านี้นานมากเลยนะ แสดงว่ากดธรรมดาดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโอ้โหไหลฟรีจ้า ไหลฟรีเก่งเหลือ300 299 บาทสุดท้าย จะมาหรือเปล่าครับผม ปึ๊บ Colossal Symbol อีกแล้วตัวใหญ่มันไม่ค่อยดีเลย ไม่ดีแหละทุกคน รอไปจะเข้าหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง ยิ่งเหลี่ยมเยอะมันยิ่งได้หลอดเยอะหรือเปล่าวะเท่าที่สังเกตมา ตัวสีแดงได้หลอดเยอะสุดนะทุกคนนี่ได้สามเหลี่ยมได้แบบนิดเดียว น้อยสุดเลย อ่ะไม่น่าจะได้อะไรแล้วผมรู้แล้วเล่นยังไงแต่ก็หมดตูดไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ Lucky Y โอ้มาเยอะได้ feature ด้วย โอเค อันนี้ได้อีกหนึ่ง feature โอเค สามเหลี่ยมได้ปะสามเหลี่ยมไม่ได้ทุกคน Y Gem สามเหลี่ยมได้อีกหนึ่ง feature เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะได้เงิน ต้องไหลอย่างงี้ทุกคน <laughs> มันต้องไหลอย่างงี้เนี่ยจะเต็มแล้วทุกคนโอ้นิวเคลียร์มาทำเพื่อ เสียดายช่องนะนิวเคลียร์ Colossal Symbol เต็มเลยหรือเปล่า เต็มเลย อึ๊บเรียบร้อยเต็มแล้วทุกคน <coughs> ถ้าเต็มเราจะได้ Go Fever แล้วก็ได้อ๋อเนี่ย feature อันนี้คือเข้า free spin ละเหมือนเราซื้อวันที่ 2,000 นะทุกคน ดูสิว่าจะฟื้นหรือเปล่า ก่อนจะเข้าโคตรนานเลยทุกคน Y Gem ออกโคตรน้อย เรียบร้อยน่าจะแดกผมแล้วล่ะสภาพอย่างนี้ ยิ่งเหลี่ยมเยอะยิ่งได้นี่เยอะทุกคนได้หลอดเยอะนะครับไอ้หลอดเลเวลเนี่ยจะได้เยอะขึ้นนะครับ อ่ะเหลืออีก2ฟีเจอร์นะครับผมได้มาที่400กว่าบาทนี่แหละ แสดงว่าเกมนี้แม่งเท่านี้แหละแม่งไม่มีอะไรมากเลยทุกคนโคตรน้อยโคตรกาก จะแพงยังไงมันจะโหดยังไงยังนึกไม่ออกทุกคน ยังนึกสภาพไม่ออกว่ามันจะดียังไง อ่ะสุดท้าย Lucky Y เยอะๆหน่อยลูก ไม่เยอะเลย ปื้มจะเต็มเอาแต่ไม่น่าจะเต็มทุกคนได้มาที่669บาทนะครับผม เหมือนซื้อฟีเจอร์ 2,000 ได้แค่นี้เองนะฮะ ไปต่อไปต่อ ผมว่าเล่นไม่ต้องซื้อเกมนี้นะครับรอลุ้นให้มันเข้านะเพราะว่าซื้อไปแม่งก็ได้แค่นี้ได้โคตรน้อยอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนิวเคลียร์อีกแล้วมีวายเยอะแยะเอาของกูออกทำไม นิวเคลียร์นี่แม่งตัวไม่ดีเลยทุกคน เหลี่ยมเยอะ อันนี้กี่เหลี่ยมเนี่ย มันช่างแม่งกัน หรือ700บาท จะได้เงินเยอะๆยังไงมันนึกไม่ออกเลยทุกคน bet เลย40ได้ฟีเจอร์ได้แค่600กว่าบาทเองอะ หมุนไปเรื่อยๆเผื่อจะเข้าหนักๆ <laughs> ยังหวังว่ามันจะมีหนักๆนะ ขอให้มีแล้วกัน400กว่าบาทแล้วโอ้โหโอ้โหไหลฟรีหมดเลยเดี๋ยว <laughs> ไหลฟรีหมดเลยทุกคน เหลือ300เนี่ยไหลฟรีหมดเลย บทพี่แกเขาจะแดก คือเขาแดกเก่ง โอ้โหเหลือ200แล้วทุกคนได้อีก10ทีกดได้อีก10รอบนะครับ ไม่รู้มันได้เงินยังไงวะเกมนี้ ต้องขึ้นเลเวลให้ไวๆอ่ะ เพราะว่าถ้าได้เลเวลไอ้หลอดนี้จะเต็มไอ้ฟีเจอร์นี้จะมาคืนมาใหม่นะทุกคน ประมาณนั้นแหละ เท่าที่นึกได้ก็มีแค่นั้นแหละทุกคน <laughs> เพราะอย่างอื่นแม่งกากเกิน ไหลเยอะ ไหลเยอะแต่ไม่มีตัวคูณนะ แต่เราได้มา1ฟีเจอร์ยังไม่ได้ใช้เลย อ่ะได้2ฟีเจอร์ อันนี้ Scoreless ชื่อโอ้เยอะอยู่500ฟื้นเลย แต่ว่าไอ้500นี่คือที่กูไหลทิ้งเมื่อกี้แหละ <laughs> นะครับมันเอาคืนมาเฉย Lucky Y โบะเขาให้ไม่มีฟีเจอร์เพิ่ม แต่ว่าจะเต็มหลอดเอาแต่ไม่น่าเต็มทุกคนนะได้มา562บาทผมซื้อ600ไปสุดท้ายละ หมดตูดก็หมดนะครับ เอาแม่งเข้าฟีเจอร์ไปก่อนเลยแล้วกัน นิวเคลียร์นี่เหมือนฟีเจอร์ฟรีหนึ่งอย่างทุกคน อ่ะ Y Gem นี่ก็ถือว่าดี มี Y Gem กับ Y อันนึงอ่ะดีสุดนะครับ Scoreless นี่ก็ใช้ได้นะครับผม90 บาท โอ้แต่หลอดแม่งเพิ่มแบบกระจิบกระจ้อยมาก Colossal Symbol 300 บาท สุดท้ายอันเนี้ย Lucky Y นี่ก็ดี เนี่ยมันเพราะมันได้มาเยอะนะทุกคนแต่ไม่เข้าเลยวะ <laughs> ไม่เข้าเลยทุกคน อ่ะได้คืนมา400กว่าบาทเอง นี่คือ big win แล้วเหรอ <laughs> อันนี้คือ big win แล้วนะ405 บาท ผม bet ละ30แม่งเลยอะ หมดก็หมดทุกคนพอแล้วนะครับหนักแล้ว ไม่ได้อะไรก็ช่างแม่งครับผม เหลือ200นะไม่น่าจะรอดหรอก bet แพงขนาดนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับได้หรือเสียเดี๋ยวผมลงให้ดูกันเหมือนเดิมนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับทุนมา 5,000 เหลืออยู่168 บาท นะครับน่าจะหมดแล้วไม่น่ารอด ดูไป อ่ะไว้เจอใหม่คลิปหน้าเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ เจ๊งยับยับ